ดูครับ grader ครับส่องไกลเลย เกรดทาง ทำทางให้กับรถบรรทุกครับโอ้ดูครับควันขโมงเลย โอ้สุดจัดครับเปิดประทุน เคยเห็นแต่รถแทรกเตอร์รถไถครับวันนี้มาเจอ grader ครับ โอ้ Caterpillar ครับ 140G คันนี้ โหดโหด เอาใจสายรถเกรดครับนานๆผมจะถ่ายนะจริงๆเห็นบ่อยนะครับแต่ไม่ได้มีโอกาส ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมครับจัดไปกับเจ้าคันนี้ครับ Caterpillar ครับ grader ดูครับใบมีดเฉียงแบบนี้ รถแรงๆโหดๆครับ ต้องยอมครับเนี่ยคนที่ขับรถเกรดได้ในสุดจัดครับ ไม่ธรรมดานะ โอ้ดูควันครับผมดำปึ๊ด อยู่กับเจ้า grader ครับคันนี้สวยนะครับ คลาสสิก อาจจะเก่าครับแต่เก่าครับเนี่ยประสบการณ์ชั่วโมงการทำงานครับ ลุยงานมาเยอะครับจอดครับโอ้เสียดาย ตัวนี้ก็ผลิตนานแล้วนะครับสำหรับ ตัว Cat นะ grader Cat 140G ครับ6สูบครับ150แรงม้านะ มี6เกียร์ครับ สุดจัดเลย ไปนู่นแล้วเมื่อกี้เห็นจอดอยู่ครับ แป๊บเดียว ทำทางครับยาวๆเลย ต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับ เพราะตัวรถ grader นี้อยู่ไกลมากๆครับ ประมาณ1 กิโลน่าจะได้นะผมซูมขนาดนี้ผมต้องเกร็งข้อมือครับ เพื่อที่จะได้ภาพแบบนิ่งสุดๆนะ เอาแบบนิ่งที่ผมพอที่จะทำได้นะครับ นำมาฝากครับส่วนเสียงที่ได้ยินนี้เป็นเสียงรถบรรทุก10 ล้อครับ ที่อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ <laughs> นะเห็นแต่หลัง <laughs> เห็นแต่หลังคากระดิน โอ้ครับ grader Cat ครับ แรงๆครับ150แรงม้านะ ตัวนี้6สูบครับ นะเผลอแป๊บเดียว ไปนู่นแล้วครับ ใกล้จะถึงกองดินแล้วไปนู่นแล้วครับ grader ครับ โอ้ผมมองเห็น รถแท็กเตอร์ด้วยครับด้านใน ไม่แน่ใจว่าเป็นนิวฮอลแลนด์หรือเปล่า ตู้แอร์ด้วยครับสวยๆครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ อยู่ด้านใน ตอนนี้เราดู grader ครับตัวนี้ grader Cat 140 นี่ 6 สูบ 150 แรงม้า เกียร์เดินหน้า 6 ครับ ถอยหลัง 6 วงเลี้ยวแคบสุดนะครับ ที่เห็นยาวๆแบบนี้ ได้ตั้ง 7.3 เมตรครับ โหดๆจัดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ มาแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง เอาใจแฟนๆที่รัก grader ครับ วันนี้จัดเจ้าตัว Caterpillar มาแล้วมาแล้ว มุมนี้ครับ เกือบ 2 กิโล <laughs> ไกลมากๆเลย โหดโหด ให้ดูรอบสุดท้ายครับ กับเจ้า grader Cat 140G คันนี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ มี 2 ช่องทางในการเลื่อนชม ทั้งช่อง YouTube ทาง CHANAWAN แล้วก็ Facebook นะครับ ทางเพจ CHANAWAN ใจมันรักนะครับ ให้ดูชัดๆก็ แนะนำที่ช่อง CHANAWAN นะครับ แบบ 4K จัดไปพบกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ